Infinix เปิดตัว E-Color Shift สองจุดศูนย์ ปฏิวัติเทคโนโลยีการปรับแต่งฝาหลังสมาร์ทโฟนรูปแบบใหม่ ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ถือว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่หนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ Infinix มีการเปิดตัวก็คือ E-Color Shift สองจุดศูนย์ เป็นปฏิวัติวงการนะครับฝาหลังของมือถือสมาร์ทโฟนรูปแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างที่เราเกริ่นไว้บนหัวคลิปนั่นเอง Infinix นะครับเปิดตัวเทคโนโลยี E-Color Shift สองจุดศูนย์ สร้างสีสันในการปรับแต่งฝาหลังของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งด้านหลังของมือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีนะครับตัวเนี้ยที่เอาเข้ามาใช้ทำให้มีการแสดงสีสันเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเทคโนโลยี Color Shifting เนี่ย Shifting นะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงสีฝาหลังของสมาร์ทโฟนได้รับความนิยมขึ้นมานะครับในช่วงที่ผ่านมา โดยเทคโนโลยีตัวนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือแบบไม่ใช้ไฟฟ้า non electric เนาะ แล้วก็แบบใช้ไฟฟ้าครับ ซึ่ง Infinix เนี่ยเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทั้งสองรูปแบบเลย ตั้งแต่ในเรื่องของการพัฒนาคอนเซปต์นะครับ ไปจนถึงการวิจัยขั้นสูงนะ ก็ทำให้ได้เห็นนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมีฝาหลังที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ สีสองสีในครั้งแรกนะครับ ในช่วงแรกๆเนาะ แล้วตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Light Painting Leather นะครับ สู่เทคโนโลยี Photochromic นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกเทคโนโลยีนึงที่เขาเรียกว่า E-Color Shift นี่แหละ ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือเป็นเวอร์ชันในการ เปลี่ยนนะครับจำนวนพื้นที่นะครับในการแสดงสีเนี่ยมีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับด้วย Prism สาม เอส ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงสุดผสานกับเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ก็จะทำให้ตัวฝาหลังเนี่ยสวยงามแหละพูดง่ายสีสันโดดเด่นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าส่งผลกระทบต่อแบตเตอรี่ให้หมดเร็วหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องมารอกันดูกันอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝาหลังนะที่มีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เอามาใช้ทำให้มือถือเนี่ยดูแปลกใหม่แปลกตานะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานในอนาคตด้วย สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย